ครับเดี๋ยวช่วงนี้นี่พี่ปอ
ครับ
จะมี AF ใหม่ขึ้นมาแล้วคือ AF 12 นะครับซึ่งปีนี้ก็เรียกว่าโอ้โห12
อืม ครับผม
ปีแล้วพี่ปอได้เป็นพิธีกรตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยไหม
ตั้งแต่แรกเลย แล้วก็มาเริ่มหยุดทำ <laughs> เออว่ะตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่อ่ะ
ผม 10 ขวบเองตอนนั้นน่ะใช่ไหม 22
เหรอ AF หนึ่งนี่พักไม่10 ขวบเหรอ่
ใช โหตอนพี่ปอก็30แล้วนี่
พี่ กลับมานั่งพิจารณาตัวเองแล้ว <laughs> วันนี้จะแนะนำใครครับ
ครับ วันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมารู้จักกับพี่พัชชากันนะครับซึ่งเรียกได้ว่าโอ้โหก็ยังเป็น1
ครับ
AF ที่มีผลงานออกมาเรื่อยๆเลย
ถูกต้องครับ
นะครับเดี๋ยวไปทำความรู้จักกับเธอกันครับ นับนิ้วนะครับจากอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ครบ1ทศวรรษแล้วนะครับที่สาวเสียงดีพัชชา True F2 นะครับหรือว่าพัชชาอเนกอายุวัฒน์ครับก็ได้เข้ามาเสาะหาประสบการณ์ในเวทีนักล่าฝัน True Academy Fantasia ครับเจ้าตัวเนี่ยก็บอกว่าทั้งหมดนะครับเกิดขึ้นจากความไม่ตั้งใจ จากการที่เพื่อนเนี่ยชักชวนมาจึงทำให้เธอนะครับก้าวเท้าเข้ามาเดินตามความฝันพัชชานะครับก็บรรยายถึงบรรยากาศวันออดิชั่นเมื่อ10 ปีที่แล้วว่ามันเป็นสิ่งที่แปลกใหม่จนใช้คำว่าตื่นเต้นเนี่ยยังไม่พอเลยครับ
สำหรับพัดเราคือมันเป็นของแปลกใหม่มากๆอะเนาะตอนนั้นคือพัด AF2 ค่ะก็ คำว่าตื่นเต้นไม่พอจริงๆ <laughs> สำหรับพัดใช้คำว่าแปลกใหม่แล้วก็แบบตื่นเต้นตื่นตาไปหมดค่ะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราเองไม่เคยสัมผัสมาก่อนถึงแม้ว่า แน่นอนว่าพัดเองพัดเป็นนักศึกษาวิชาดนตรีอยู่แล้วค่ะเรียนคณะดนตรีอยู่แล้วไอ้การอยากเป็นนักร้องมันเป็นความฝันของเราอยู่แล้วล่ะแต่เราไม่เคยคิดว่าเส้นทางนี้จะพาเราไปสู่ความฝันของเราได้จริงๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอได้มาเห็นของจริงได้มาลองออดิชั่นจริงๆมันก็แบบหลากหลายตื่นเต้นไปหมดค่ะก็แบบทำอะไรผิดๆถูกๆไปบ้างแต่ว่าเพราะว่านั่นมันคือเสน่ห์อย่างหนึ่งของเรียลิตี้โชว์ค่ะตอนนั้นไม่ได้ตัดสินใจเองค่ะเพื่อนชวนไปประกวด <laughs> 10 ปีผ่านมาแล้วเนาะพัดรู้สึกว่าไม่ว่าโอกาสนั้นมันจะมาด้วยความบังเอิญหรือเป็นความตั้งใจของเราค่ะสิ่งที่เราทำได้นะขณะปัจจุบันคือทำให้ดีที่สุดนะคะถึงแม้ว่าหลายๆคนอาจจะ เป็นคนโชคดีที่ได้มีโอกาสเข้ามาค่ะแต่ว่าทำจากจุดๆนั้นให้มันได้คุ้มกับที่เราได้โอกาสนั้นด้วย
นะครับโจทย์เพลงในแต่ละสัปดาห์ก็มีความที่ยากง่ายแตกต่างกันไปนะครับถ้าถามตัวพัชชาว่าอยากจะกลับไปแก้ไขโจทย์เพลงในวีคไหนมากที่สุดเจ้าตัวก็บอกว่าไม่ขอแก้ไขอะไรทั้งนั้นเพราะว่าทุกสิ่งที่ผ่านมามันคือบทเรียนนั่นเองครับส่วนโจทย์เพลงที่เธอประทับใจที่สุดนี่แม่มันช่างตรงกับเสียงของแฟนคลับนะครับที่ชื่นชมการร้องเพลง I Will Always Love You สัปดาห์ที่ 11 ของการแข่งขันครับ
เราต้องเตรียมตัวทำโชว์ให้ดีที่สุดในระยะสั้นภายในเวลา 5-6 วันนะคะก็ค่อนข้างเป็นเรื่องที่เครียดเหมือนกันกดดันมากเหมือนกันค่ะวีคที่ประทับใจอะค่ะก็น่าจะมีหลายวีคอยู่ค่ะแต่ว่าถ้าให้เลือกแล้วที่แบบรู้สึกว่าอ้าวฟินดีจังเลยอะไรอย่างงี้ก็น่าจะเป็นวีคที่ 11 ค่ะวีค Soundtrack ร้อง I Will Always Love You ของ Whitney Houston ค่ะ
หลังจากคว้าตำแหน่งนะครับรองชนะเลิศอันดับที่1นะครับมาด้วยความสามารถนะครับพัชชาก็มีซิงเกิลที่สร้างชื่อให้กับเธอเนี่ยมากมายทั้งช้าไปไหมเธอนี่นะครับ เจ้าชายของฉันนะครับไม่เสียใจที่ได้รักเธอทนไม่ไหวทนไม่พอรอไม่ไหวครับแล้วถึง Destiny ที่ร่วมร้องออฟปองศักดิ์และเป็นเพลงที่สามารถสร้างปรากฏการณ์นะครับเป็นเพลงของคู่รักที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับต้นๆเลยครับนอกจากนี้พัชชาก็ยังได้เป็นหนึ่งในสมาชิกของ Powerpuff Girl นะครับที่เรียกได้ว่าเป็นเกิร์ลกรุ๊ปกลุ่มแรกของสังกัด True Fantasia ด้วยเลยครับร่วมกับสองสาวอย่างลูกตาลและก็เปรี้ยวครับ
เอาละนะครับเพราะเสียงเพราะๆของเธอนะครับทำให้เธอเองได้รับโอกาสในวงการบันเทิงมากขึ้นครับไม่ว่าจะเป็นละครเวทีโจโจ้ซังหรือว่ารักเธอเสมอ The Musical นะฮะรวมถึงการให้พากการพากนะครับครั้งแรกในชีวิตของเธอนะครับพากย์เสียงเนี่ยนะฮะกับบทบาทของ Gloria ครับในภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า Happy Feet Happy Feet เนี่ย Animation เรื่องนี้แหละครับ
ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าเพราะความสามารถเปี่ยมล้นและก็ประสบการณ์ที่พัชชาสั่งสมมาจากบ้าน True F นะครับทำให้เธอกลายเป็นนักร้องที่มีเสียงคุณภาพ และกลายเป็นนักร้องที่เป็นเสียงอันดับต้นๆเนี่ยของเมืองไทยที่ปัจจุบันเนี่ยหาคนเลียนแบบได้ยากครับ
เวที AF ให้อะไรอะคะอย่างที่พัดบอกไปค่ะจุดสำคัญที่สุดก็คือให้โอกาสนะคะคือมันก็เป็นสิ่งที่ เหมือนว่า ใช้คำว่าอะไรดีล่ะ เป็นกำไรของชีวิตมาตั้งแต่ก้าวแรกที่ ออดิชั่นติด 12 คนแล้วค่ะจนมาถึงทุกวันนี้เนี่ยก็คือแบบ ใช้ชีวิตเป็นนักล่าฝันมาก็ ทศวรรษพูดแล้วเจ็บ <laughs> แต่ว่าก็ดีใจค่ะที่ได้อยู่ในจุดนี้มานานค่ะ